อยากถามครับว่าอาจารย์มีความเห็นยังไงถ้าคนปั่นหุ้นโดนคดีแต่นักตรวจสอบบัญชีไม่โดนไม่ควรตอบปะวะเนี่ยปล่อยให้งบออกมาสู่สาธารณะสาธารณชนได้ยังไงเท่าที่ทราบ audit ไม่เคยโดนอนุมานว่า ฮั้วกันกับเจ้าของกิจการหรือเปล่า อืม
<coughs> เอ อ ข้อแรกนะ พี่คิดว่าคำถามเนี้ยต้องระวังมาก ๆ เลยนะ เพราะเรากำลังกล่าวหา คนอื่นโดยที่เราไม่มี ไม่มีหลักฐานเลยนะ
อืม
ข้อแรกนะ ต้องระวังคำถามนี้มาก ๆ นะ อย่าไปถามที่ไหน Public นะ เออ คุณโดนฟ้องได้เลยนะ
เออเออ
เออ แล้วก็ สิ่งที่จะตอบต่อเนี่ย ผมจะบอกว่า พี่จะตอบว่า คือบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นความเข้าใจของเราด้วยนะว่าเราเข้าใจ เข้าใจ บริบทของหน้าที่ ของ auditor ของบริษัทมากน้อยแค่ไหน นะครับ
อืม
คือ auditor เนี่ยมีหน้าที่ คืออย่างงี้เบิร์ตพี่เล่าเลย
อ๋อเออ
ไหนๆก็พูดแล้วนะครับ งบการเงินนะเบิร์ตนะครับ ทั้งหนึ่งปีมีสี่ไตรมาส คิว หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหมครับ
อืม
อ่า คิว หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าเดี๋ยวพี่ขอเปิดให้ดูเลยได้ไหม ไหนก็ไหนๆละ เพื่อเป็นการ ทำให้ auditor เขา ถูกเข้าใจอย่างถูกต้องด้วยนะครับ
อืม
พี่สมมติตัวอย่างง่ายๆนะ เป็นบริษัทง่ายๆทั่วไปนะครับ โอเคครับ อ่ะนี้ยกอย่างให้เห็นภาพแค่ธุรกิจดีๆทั่วไปนะเบิร์ตนะ แต่ให้ดูตรงนี้เนี่ยนี้อ่า ให้ดู งบการเงินครับ นี่ ปกติบริษัทเนี่ยจะมีงบ คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม คิว สี่ ถูกไหมครับ
อืม
ทีนี้ให้สังเกตตรงนี้นะ ให้สังเกตตรงท้ายครับเบิร์ต มันจะมีคำว่าสอบทานกับตรวจสอบเห็นปะ
ครับ
นะ สอบทาน อุ้ย มันกดไปเลยนะ อ่ะ สอบทาน สอบทาน แล้วก็ตรวจสอบเห็นปะ
ครับ
คำถามมันต่างกันตรงไหนนะครับ มันต่างกันตรงนี้ สอบทานเนี่ยนะครับ คืองบที่บริษัทเนี่ยทำงบเองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเบิร์ตนะ แล้วก็ส่งให้ auditor เนี่ยเป็นคนสอบทานครับว่าตัวเลขอะตรงกับเอกสารไหม
อืม
ตัวเลขอะตรงกับเอกสารไหม แค่นี้ <coughs> แค่นี้ แต่เฉพาะงบปีเท่านั้นเบิร์ต เฉพาะงบปีเท่านั้นที่จะขึ้นไปตรวจสอบเท่านั้น เพราะงบปีเนี่ย auditor ครับ ไม่ได้ตรวจแค่เอกสารครับเบิร์ต ต้องลงพื้นที่ไปนับจริงๆครับ
อืม
ต้องลงพื้นที่ไปนับจริงๆ ไปดูจริงๆ
อืม
ไปจับของจริงๆ ดังนั้นครับ ทุกๆครั้งครับ ที่เราเห็นว่าเราไม่ได้พูดถึงเรื่องปั่นหุ้นนะ เราพูดถึง เจ้าของที่ทุจริตเลยกันนะเบิร์ตนะ ใช้คำนี้เลยได้เต็มปาก
อืม
เพราะมันเกิดขึ้นไปแล้วหลายเคสนะครับ ที่บอกว่านี่คือเหตุผลว่าทำไมครับ ทุกๆครั้งที่เวลาที่ที่ ที่งบมันแดงขึ้นมา เรื่องมันแดงขึ้นมา มันจะเป็นงบปีเสมอ
อืม
มันจะเป็นงบปีเสมอ เพราะมันเกิดจากการที่
อืม
auditor เนี่ยลงพื้นที่ไปนับจริง ๆ แล้ว ปรากฏว่ามันไม่มีอยู่จริง หรือมันเข้าตรวจสอบข้อมูลไม่ได้
อืม อืม
นึกออกไหมครับ เรื่องมันก็เลยแดงขึ้นมา พี่จะบอกอะไรให้นะ ว่าสิ่งที่คุณเข้าใจเนี่ย มันอาจจะผิดโดยสิ้นเชิงก็ได้นะ พี่บอกว่าคนที่ทำให้คุณรู้นะ
อืม
ว่าบริษัทนี้ทุจริตนะ คือ auditor นะ
อืม
แล้วก็ด้วยมาตรการนะเบิร์ต ด้วยแบบ ด้วยมาตรฐานก็แล้วกันนะว่า เฮ้ย auditor คุณน่ะลงไปตรวจสอบแค่ปีละครั้งเท่านั้น
อืม
<coughs> นึกออกป่ะเบิร์ต มันเป็นช่องโหว่อะ ที่ทำให้บริษัทเนี่ย ถ้าเขาจะทำเนี่ย เขาจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่ คิว หนึ่ง
อืม
ให้จบภายในหนึ่งปี แล้วพอ คิว สี่ ก็แยกย้าย
อืม
เออ ถึงบอกว่า <coughs> เนี่ย ไอ้สิ่งที่คุณอนุมานเอาไว้อะ บางทีมันอาจจะแบบเกิดจากความที่เราไม่ได้เข้าใจกระบวนการทำงานจริงๆ เลยอะ อืม
อือ ๆ ๆ ๆ
แล้วเราก็แบบไป <coughs> กล่าวหาหรือเข้าใจเขาไม่ผิด หรือคุณไปพูดมากน้อยแค่ไหนเราก็ไม่รู้อะ
อืม
โดยที่เราไม่ได้เข้าใจจริง
ไม่แต่นี้เขาก็ เขาก็ถามไง ก็อยากรู้ว่ามีความเห็นยังไง
ๆ โอเค
เออแต่
โอเค
แต่ผมเหมือน ท่านเนี้ยถาม ถามประจำด้วย เป็นคนถามประจำ
ครับ ครับ
เอ่อ แต่เหมือนผมเห็นไว ๆ เหมือนกันนะ เหมือน เหมือนมีบางช่องอะ เหมือน เหมือนพูดในทำนองเนี้ยว่า ที่ต่อไป Big Four auditor อะไรต้องโดนด้วยเปล่า อะไรทำนองเนี้ย เออ ๆ เหมือน เหมือนเห็นไว ๆ อยู่ อาจจะแบบ
ไม่แปลก
ฟังศาลมาแล้วก็
อืม
ทำให้ร่วมคิดไปด้วยหรือเปล่าว่า
อืม
เออ จริง ๆ ก็ต้องโดนด้วยเปล่าวะ ถ้า ถ้าไม่ได้เข้าใจการทำงานจริง ๆ อะ
ใช่
ครับ ตอนนี้ก็ เออ มาเข้าใจมากขึ้น
อืม
ผม ผมยังเคยคิด ๆ เหมือนกันนะว่า เออ แบบเหมือนแวบ ๆ อะ ก็ เออ ก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบเปล่าวะ ก็เป็นคนตรวจ แต่ว่าก็นึกของพี่ที่เคยฟังพี่พูด ก็คือแบบเขาก็จะเอามาเขียน ใช่เปล่า ว่า
อือฮึ
อะไรวะ เหมือนแบบขอไม่ออกความเห็น อะไรเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เออ
อันนั้น อันนั้นคือเรื่องแดงแล้วเบิร์ต
อา ก็คือเขามีหน้าที่บอกว่า เขาเห็นว่ายังไง
เห็นว่างบถูกหรือผิด ใช้คำนี้แล้วกัน อืม
อา แล้วนักลงทุนก็มีหน้าที่เข้าไปอ่าน แล้วก็
ใช่
แล้ว อ้าว แล้วมันมีไหมกรณีที่แบบ มันผิด แต่เขาบอกว่า
ถูก
ปกติ
ไม่เคยครับ
อืม
ไม่เคยมีครับ
อืม แต่ แต่ถ้ามีอย่างเงี้ย ก็คือ
อ้าว แน่นอน
มีเรื่องแล้ว
อย่างเงี้ยผิดจริง ถูกต้องครับ อย่างงี้ผิดจริงครับ
อา อืม
ถูกเปล่าล่ะ อย่างงี้ผิดจริงสิ อ่า ก็กลับดำเป็นขาวอะ ผิดจริงแน่นอน
อืม อะ งั้นก็ เป็นไปตามนี้น่าจะเคลียร์นะครับ เออ
อืม